Nobody's home, yeah. Nobody's home, yeah. 何もかも捨てて飛び出したあの日。目には見えないもので必ず僕ら生きる限り繋がってるから。
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Akira Gamer ที วี ครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Left โฟร์ Dead สอง นะครับ เอ่อ ผมจะมาโชว์ตาย <laughs> โชว์ โชว์ โชว์ว่าตัวเองจะตายได้มากแค่ไหนนะ แล้วก็มาดูกันเลยนะฮะ <coughs> มัน มันเริ่มยังไงวะ เออ นี่นี่ เออ อ่า เมื่อกี้คลิปมันตัดนะ ขอโทษทีฮะ แล้วก็จะมาอันนี้ปานกลาง อ๋อ นี่เลือกตัวนะฮะ อ่า ผมจะเล่นไอตัวใส่หมวกแล้วกันฮะ ด่านแรกนี่แหละ ไปกันเลย เออ ผมจะ จะตายได้ <laughs> เยอะแค่ไหน ผมก็ไม่รู้นะ มาโชว์กันแค่ อ่า มาแล้วนะฮะ โอ้โห เสียงเกมโคตรดัง เออ เสียงเกมโคตรดังเลยฮะ
They saw us all right, and they're not coming back.
Looked like it was heading to the mall across town.
ขอปิดเสียงเกมก่อนนะ โอ้ เหลือสักแค่นี้แล้วกัน อ่า
Everybody grab a weapon.
ผมก็จะใช้ นี่ขวาน
I get the feeling we're gonna need 'em.
แม่งเลยนะฮะ เร็วๆดิ มาดิ เอ้า <laughs> บอทมันตามไหมเนี่ย เอ้า ไม่เห็นตาม เออ อย่าให้ผมมาคนเดียวนะ ลุย ลุย สายลุยผม สายลุยอยู่แล้ว เออ เออ หัวขาด เออ หัวขาด หัวขาด ฟาด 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 โอ้โห หัวขาด นะ มึงทุบประตูเรียกอะไรกัน <laughs> เออ เอ้ย อันนี้ ของโปรด อะไรวะ มันให้คลิกขวาทำไม โอ้ เยอะ เยอะ เยอะจัด เยอะ เยอะ โห หัวขาด <laughs> เออ โอ้ย อะไรวะ โอ้ย ไอ้ ไอ้ลิ้น ไอ้ลิ้น โอ้โห เออ เออ เฮ้ย เออ ฟาด ฟาด เอ้า อันนี้ล่นเนี่ย อุ้ย มันให้กันใครวะ อ้าว ไอ้นี่ อะไรของมึงวะเนี่ย เอากันมัน กันมัน ป้องกันมัน เออ โอ้ย hunter อ๋อ hunter แม่งตายแล้ว เราต้องไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ เออ รู้สึกได้ยินเสียงไอ้อ้วน
Fire spreading, man, spreading.
ไอ้อ้วนไหนวะ เออ ผมไม่สบายนะฮะ วันนี้ก็ อยู่บ้านฮะ ไอ้อ้วนอยู่ไหนวะ เฮ้ย ระเบิด เล่นหน่อยแล้วกัน เอา ไป
Here comes some puke.
Reloading.
โห ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน โอ้โห ผีมันเป็นชาวล็อกนะฮะ แม่งเต้นกันใหญ่ มันเต้นกันใหญ่เลย โอ้ย ยา
Grabbing pills.
เก็บก่อน ทุบทำไม เจ้าของบ้านไม่อยู่ โอ้โห เพียบ ฟาด โอ้โห เพียบเลยฮะ ฟาด ฟาด เลือดสาด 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 โอ้ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ๋อ ยิงมัน ยิงมัน เออ ยิงมันดิ ยิงไอ้อ้วน ยิงมัน <laughs> แม่งไม่ยิงอีก เอ้า <laughs> รออะไรวะ <laughs> โอ้ด้วยอ้วนไส้แตก ฟาด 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 เฮ้ย
Grabbing a bile jar.
โอ้ย ระเบิดกับอันนี้ อ่ะ เล่นไงก็แล้วกัน
Here comes some puke.
เอ้าดาราดัง ดูไม่มาลงลงขอลายเซ็นนะ ตรงนั้นมีใครวะ
For the ones that
ไม่เห็นมีใครเนี่ย สงสัยมันจะชอบกินนี้กัน มันจะชอบกินนี้ โหย เอ้า เขาตามมากันทำไม ตรงนี้เป็นที่มั่วสุมนะครับ มั่วสุมนะครับ มั่วสุม ที่มั่วสุม ที่มั่วสุมนะฮะ ที่มั่วสุม ระเบิดอีกแล้ว อุ๊ย โห เต็มเลย
Hey, defib unit here.
อ๋อ ที่ปั๊มหัวใจ เก็บดิ ไม่เอา
Pills here.
เก็บดีไหม ไม่เอาฮะ <laughs> มองหน้า มองหน้า หน้ากูเหมือนพ่อมึงเหรอ อ่า คาลิปนะฮะ
Still working.
อ่า มาดิอ้วน เพิ่งทำห่าอะไรเนี่ย เอ้า ยังมึน ยังมึนอยู่ เออ
Name's Nick. Anyone get bit?
อย่าโจมตีพวกห่า อะไร
Isn't that how this works?
I don't think so. My friends call me Coach. I guess y'all can do the same.
Hey, name's Rochelle. You?
Ellis. Pleasure to meet you, Rochelle.
ชั้นอะไรวะเนี่ยชั้น L เลยเหรอ อ๋อไปชั้น L หูควัน ควันมาเต็มเลยฮะ เห็นงี้ผมไม่กล้าลงลิฟต์หรอกอุ้ย แสดงว่าถึงชั้นล่างพอดีนะฮะ ตอนนี้ผมไม่เล่นฮะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา ผมมันต้องนี่ฮะ อ้าวยิงเพื่อนตกใจนะว่าผีขอโทษอุ้ยอุ้ยชักเกอร์โอ้โอ้ อ้อ
Might be something we can use.
โอ้โหฮ่า เออ เกือบตายแล้วไหมล่ะ อะไรอะไร ยิงแม่มันยิงแม่มันอ้าว ยิงแม่มันหรือยิงผีวะ เออ
We gotta get around this fire.
อุ้ย เออ <laughs> มายืนเท่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนไปไหนหมด นี่ก็มายืนทำไรอุ้ย วิ่งมาทำไมนักวิ่งสี่คูณร้อยเหรอสี่คูณร้อยเหรอโอ้แม่งสี่คูณร้อยด้วยโอ้โหสี่คูณร้อย
Hey, we got a safe room ahead.
โอ้ย ดูดูแม่งสี่คูณร้อยมาแต่ไกล นี่นี่ นี่นี่
Unit here.
เอ้าเป็นไรวะเอ้าอยู่ดีตาย เอ้ย hunter hunter เออ hunter อ้ออ้อช่วยกูก่อน เออ เออ ปิด แม่มัน
That's how it's done right.
ขออีกสัก map กันแล้วกันนะฮะ <laughs> เพื่อเป็นการดี มันมือจริงๆนะเมื่อกี้ จะโหลดนานวะ อืม โอ้โหเก็บไปเยอะนะ ลุยแหลกคนเดียวนะ <laughs> เออมาแล้ว เออลูกซอง
There's a gun store on the way to the mall.
ไม้ขอละของโปรด
What do you say we pay it a visit?
Okay, this man's talking some sense.
ทำแผลทำแผล
Let's get out of here.
Ha ha! Zombie apocalypse ain't all that bad.
เจ๊เก็บไปอีกอันไป
Oh, yeah.
ลุยแล้วไม่รอแล้วไม่ต้องมาพูดอะไรกัน ทุบ ทุบโอ้ยทุบ ทุบ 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 ทุบหืม ทุบ ทุบแม่มัน ทุบโอ้ยของโปรด ของโปรดโอ้
We're heading the right way to the mall.
ไป ไกล
Reloading.
Reloading.
ทิ้งก่อน นี่ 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 เออ เออ อะไร เอ้ย อะไร Charger โอ้โห แม่ โอ้ย ไอ้อ้วก โอ้โห มีใครยิงอะ แม่งมากันเต็มแน่นอน อ่ะ ณ จุดจุดนี้เอาไป ขอให้ ขอให้ <laughs> ขนม ขนมระเบิดนะฮะ ขนมตุบตับ
Reloading.
ไปกินบ้าขนมตุบตับอ่ะอุ้ย
Reloading.
Reloading.
โอ้โห
Fire bullets here. I'm grabbing some fire bullets.
วางก่อนเลยนะ
I'm deploying some fire bullets.
อ่า โอ้โห
Yes. All right.
ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย เก็บไปเลย กระสุนไฟแม่งยิงเล่นกันหมด
Reloading.
Reloading.
อืม ทำอะไร กัน
Okay, I don't, I don't like the sound of the crying.
เฮ้ย ผีร้องไห้ ชิบหายแล้ว
In here.
ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ
Down here.
เออ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้โห นี่ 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 อัดมัน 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 วิทย์เหรอ ลุกเพื่อน ลุก ลุก เออ
Thanks, I owe you one.
เออ ทำแผลไป
Oh, yeah.
อัด
Reloading.
เฮ้ย Charger มา
Reloading.
เอ้า ยิงมันดิ <laughs> ยังไม่ยิงด้วย สุดยอดเลย
Okay, I think we're getting close to the mall. Dead.
นี่ นี่ ไอ้ อ้าว ไอ้อ้วนนี่โดนลูกกระสุนโคตรโง่เลยฮะ มายิน เขาเรียกว่าโชคดีไป
Reload.
ใครวิ่ง เอาวิ่ง มึงสี่คูณร้อยมาเลย ยิงหลังแหก นี่ นี่
Reloading. Guns right here.
Reloading.
อุ้ย Hunter Hunter ไหนวะ โอ้อยู่นี่เอง
They're coming.
อ๋อ เจอของโปรดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย
Reloading.
เอ้า จะรีบยิงไหมวะ อ่ะยิง อ่ะยิง อ่ะ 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 อ่ะ
Reloading.
น่าจะไปใช้ตรงโน้นมากกว่า ไม่มีกระสุนให้เลย อุ้ย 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 จ็อกกี้ โอ้ย กระโดดขี่คอเขา ตัวก็เตี้ย
Reloading.
อ๋อ เก็บไป
Reloading. Over the dumpster.
ตรงนี้มันต้องมาเยอะแน่นอนนะ ผมเลยเตรียมไว้อย่างนี้ มีไหมวะ เอาไอ้นั่นมันทำอะไร มานี่ดิ ช่างแม่มันเดี๋ยวมันก็วาร์ปมา <laughs> มันก็วาร์ปมา เอามา อะไรกันวะ เสียงอะไรวะ ไม่มี เฮ้ย เออ เออ เดี๋ยวของโปรดอีกแล้วนะฮะ อุ๊ย แม่งไม่ตาย ถึกเหรอ นี่ นี่ ทุบ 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 ตรงนี้มันต้องมาเยอะแน่นอน นะฮะ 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 ตรงนี้เปิดอะไรบ้าง โอ้ย ของโปรด
I'll be a sniper like in the movies.
โอ้โห เนี่ยแหละ
Hey, jump onto that truck.
อืม โอ้ เรียกผีนะ เรียก เรียกผี อือหือ อือหือ มือสไนด์ อืม เฮ้ย เสียงหาอะไรอยู่ตรงนี้ เสียงคุ้นๆ ผีธรรมดานี่เอง โอ้โห ยิงหน้าอกเป็นรูเลยนะ อ้าว เฮ้ย เออ อัดไปดิ อัดไปดิ ปัง โอ้โห นี่แหละของโปร เอ้ย ไอ้ลิ้น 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 เฮ้ย ฮันเตอร์ โอ้โห อย่างนี้มีเวลามาซูมที่ไหนกันเล่า หัวแตก อืม
We're heading the right way.
เออ เออ โอ้กะว่าจะทรมาน ตายง่ายเกินไป โอ้โอ้เราไปเรียกผีมาไหมเนี่ยเอ้า
I'm a reload.
เอ้า เอ้า โอ้โห
Look out! Pipe bomb here.
เสียงอะไรวะ ทำอะไรจ๊ะ นี่ไงโห วิ่งออกมารับกระสุนให้เพื่อน สุดยอดมากมึง ไม่ต้องขึ้นมา เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้หรอก อย่างเงี้ยไม่ได้หรอก อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
Get up here.
ของอย่างเงี้ย ต้องเอามาใช้ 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 ระเบิดไฟไม่เอา วิ่งมาดิ วิ่งมา วิ่งมา อย่าเพิ่งตายดิ
Reloading. Gun store's just down these stairs.
อ๋อ โอ้โห มัน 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 อ๋อด่านนี้กูจะผ่านไหมเนี่ย
This is cool.
First aid kit here.
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ
Healing.
ฮะ
Cover me, please. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
ใช้ปืนอะไรดีวะ โอ้ยปืนอะไรดีวะเล็งก่อนปิดประตูด้วยดิ เออ ดูก่อนนะจะไหนก็ อันนี้แหละมา ไปเลย อ๋อไม่มีใครเก็บกันกูเอาก็ได้มา
I can understand that. Man needs his snacks. Oh, yeah.
ไม่มีใครเก็บ เอาก็ได้นะฮะ เรามาลุยกันเลย เอาแล้วนะ เอาแล้วนะมาดิเร็วๆจะเอาแล้ว ไปยังไปยัง อ๋อไปเลยเร็ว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 
Y'all get ready now.
คุ้มกันกูด้วยมาคุ้มกันด้วยอือหือไม่มาคุ้มกันนี่เดี๋ยวรู้เลยนะ
Hey, I got the cola.
ไปเร็วไปเร็วออกมา วิ่งสี่คูณร้อยมาเลยสี่คูณร้อยมาสี่คูณร้อยมากันทำไมฮะอย่าสี่คูณร้อยอย่าสี่อย่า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 เหนื่อย อย่า โอ้ยมากันกูกันก่อนอือหือ อย่าอย่าอย่า อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อ้วกอ๋อ เอามันเอามันเออนะ โอ้โหหลบแบบแมทริกนะเมื่อกี้นี้ อ๋อไม่อย่าอย่าเข้ามาอย่า อย่าอย่าอย่า แมทริกไหมล่ะ โอ้ยโอ้ย ไม่ยิงคุ้มกันกันเลยไอ้พวกนี้นี่ นี่ อ๋อ เออ มึงยิงปืนบอมใส่เร็วๆเลย ฟิวบึมโอ้โห
Now that is how you clear a path.
เอาละได้เวลาลุยแล้ว
Reload. Reloading.
อ๋อ ใกล้ถึงบ้าน แล้วนะ
I swear to God,
ถึงบ้านอะไรล่ะถึงประตู
oh.
นี่อัด อัด อ๋อเข้ามาเข้ามา
I'm a reload.
มาดิ ยิงฟันไม่โดน <laughs> อะไรวะเนี่ยตรงนี้ อ๋อเข็มฉีดยา
Adrenaline shot here. Reloading.
เสียงอะไรวะ รู้แล้วเสียงอะไร รู้แล้วว่าเสียงอะไรโอ้ยใครตบนี่นี่นี่ นี่ นี่ ไอ้อ้วนอีกแล้ว ไอ้อ้วกไอ้อ้วก
Reloading!
หวด
Reloading!
เออ
Hey, there's the mall.
Reloading.
We made it.
ปิด <laughs> กลับมาเร็ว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 
Hey, I need every need everybody inside now.
เออมึงจะบ่น
<laughs>
เออ
I'm thinking we could take on anything.
ผมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะฮะ ติดตามผมได้นะฮะ